อ่าเราถึงที่เราจะไปล่องแก่งกันแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไป เปลี่ยนชุดนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าเพื่อนๆเราเปลี่ยน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า
ถ้าไปคอนยกมันก็จะ
เดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกันเนี่ย
ดามึงเหมาอ่ะ
ที่ปราจีนเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะแตกต่างจากนครนายกหรือเปล่า
เอากล้องหน่อยครับ
ครบยังครบยัง
เออหนึ่งสอง
อ่ะจบ
บูมแมลงก่อนลง <laughs> เขาบอกว่าน้ำที่เราล่องแก่งเนี่ยอยู่ในระดับที่ห้า ระดับที่ห้านี่ก็เป็นระดับที่สูงที่สุดของการล่องแก่ง
ก็กูถึงบอกไง
มันก็จะสนุก extreme สุดๆ เขาว่ามาอย่างนี้นะ กูไม่รู้หรอก เอาขึ้นขึ้น
แรงงานต่างด้าว พี่มันแหงนยังไง แรงงานต่างด้าวครับผม
ไป
มีเหรียญที่นั่งเนี่ย
ไปไปก่อสร้างกันหรอก
ไป
โอ้ยแม่งแรงว่ะ
let's go
ไอ้แท่นๆนี่มีแค่นี้เหรอเพื่อน
ตอนนี้เรากำลังจะ ไปที่แก่งกันแล้ว
เดี๋ยวมึงนั่งแล้วมันจะไม่ค่อยสบายนะคือ
แรงงานนะเฮียบอกเลยตอนนี้
นี่มันพิง
นี่เป็นแรงงานต่างด้าวอีก
มันพิงได้ป่ะ
ดูสภาพ
แทนที่ให้คนตัวเล็ก อ๋อเอามา
โอ้โห หลังติดเบาะ ตัวหลุดลอย
นี่นี่นี่
ถึงแล้ว แต่ไม่ใช่ถึงแก่ง <laughs> เรามาจุดที่เขาปล่อยเราลงแล้วเราต้องเดินต่อนะ เสียทรงเลย เสียทรง
ล้างหน้าเลยล้างหน้าเลย
เดี๋ยวเราไป ใส่อุปกรณ์เสื้อชูชีพ
ไอเรามันเป็นนักสู้
หมวก แล้วก็ ต้องไปเดินต่ออีก สองจุดห้ากิโล
ไซส์ X ไซส์ใหญ่มีผลไหมเนี่ย เขาบอกไซส์เดียวกันหมดไซส์เดียวกันหมดอ๋อ
ฟรีไซส์ป่ะ มาใส่ได้ไหม
ก็จะได้แลกรับโมได้เลยนะครับ
ถามไงเป็นห่วงเพื่อน
หางได้ละ
ปกติ
ก่อนเดี๋ยวไปเข้าไปใส่อีนู่น ไม่ไม่ข้างเกาได้ให้นั่น แต่เช็คดูว่ามันมีครบไหม ใส่หมวกเลือกหมวกค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวคล้องไว้ข้างๆก่อนพี่มาร์ค
ของมา
ตัวนี้ดีนะเนี่ยตัวนี้ดีนะ
ไม่มีหัว
เข้ากับไซส์เลยเนี่ยเนี่ย
เล็กๆเออ
เข้ากับไซส์ เออ
ไม่ของกูมันต้องมี
นี่แหละ
ตรงคาง
พอดีกับตัว
ไม่มีก็เปลี่ยน
ฮะเออนั่นแหละก็รัดตรงนั้นไงก็ โอเค แล้วเนี่ยไม่ต้องยังไม่ต้องผูก หนูดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้ว่าให้มันใช้ได้
อ๋อไซส์ไหนไซส์ใหญ่
เลือกหมวกก่อน หมวกนี้ได้ไหม หมวกนี้ได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ได้จะไป
ทำไมได้ก็เอาใส่เหล็กไปเลยครับ
อืมได้ อืม โอ้โห ไปไป กุ๊กกุ๊ก ไปกันต่อ อ๋อ
เกาะเกาะเกาะ
อันนี้ลองอันนี้ต้องลองเว้ย ลองหมวกแดง
ระวังหน้านะเธอ
ฮะ
ระวังหน้า
โอเคเรามีหมวกเดี๋ยวหมวกชนอ่ะ
ไป เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปกันต่ออีกกี่กิโล
นี่ไงเอาละที่มึงเลือก ไหน อ๋ออีกเจ้าหนึ่งเหรอ อ๋อ กี่กิโลไม่รู้ ตะแกตะแกหัวตะแก
แก่งหิน หินเพิง เราไปล่องแก่งกันที่แก่งหินเพิง เออเออ
ยังไงนะ
ไหวไหมเนี่ย โอ้ย ด้านในน้ำตกไม่อนุญาตให้นำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปรับประทาน
Everyone
อันนี้เจ้าที่ที่ไหนครับเนี่ย
ไว้เลยได้ไหมคะ
ไม่พายก็เอาเท้าลาน้ำไป
เราออกแนวเห็นกับตัวเลย นี่ นั่นนั่นนั่นข้างหน้าอยู่ค่ะ
ข้างหน้าอีก
อ่าอ่าพี่
แหมขี้เกียจพายไอ้เชี่ยนี่รู้เลยไอ้สัตว์
ถือไว้เป็นพ็อป
กูให้อย่างรวดเร็ว
ไม่เราถือไว้เป็นพ็อปเฉย
กูได้คนพายด้วยเขาไม่ได้ออกกำลังกายที่ฝากเขากูได้คนพายความเป็นใจ
ๆนี่นี่นี่ไม่ได้ ไม้พาย
มีสองอัน
คนละอันเหรอ
อืม มาถือให้
เรามีหัวหน้า
เชื่อผมเนี่ยเดี๋ยวเดินขึ้นเขาไม่ได้ใช้
ไปไอ้แก๊งลูกแมว นี่ ว้าเข้าสู่เส้นทางธรรมชาติ
สองกิโล
เป็นไงมาร์คเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
กูไม่น่าตื่นเลย
ไอ้มาร์คบอกโอ้ยคอแห้งแล้วตอนนี้
น้ำ บอกว่าเมื่อเช้ากูไม่น่าตื่นเลย
ดูเส้นทาง เส้นทางธรรมชาติ โอ้โหเจอความสนุกแล้วครับระหว่างทาง
ระวังลื่นนะ
คนถ่ายก็อยู่นู่น
เออ
อยู่นู่น
ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว
ได้อยู่ คนแบกเป้ แบกแพร อันนี้มันค่อนข้างแฉะต้องระวังลื่นกันหน่อย ดูพี่เขาเดิน
เดี๋ยวดูเขาเดินแล้วเดินตามนะ
ไม่เอาอ่ะเดินตามเลย
เสียหลักเลย
เอาจูเนียร์ทดลองก่อน
ให้ผมไปให้พี่ จากประสบการณ์ของผม
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้
โอ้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดดูดโอ้โหโคน เดินอย่างนี้กันไอ้จ่ากระจอก เดินอย่างนี้เดี๋ยวเดินตามกูเนี่ยมาทางนี้ อุ้ยควายเอ้ย
โอ้ย
เดิน
เลยเนี่ยทางเดียวกันเนี่ย
ตายแล้ว ลูกทันทีเลย มันเหยียบของหนูทำไม
โอ้ช้า
ไอ้มาร์คเป็นไงบ้าง
เหี้ย
เออ เออ เส้นทางทรหด
A few moments later.
อ่าถึงสักที เออ โอ้โห ทุกคน
โอเค
โอ้ กูอยากจะร้องไห้
โน้นมาดูวิวที่มึงได้นะ
ฮะ
ดูวิวที่มึงได้ดิ
เออโอ้ นี่เหรอวิวที่กูได้อะ ไม่ใช่
มึงโคตรเย็นเลย
โอ
เอาเอาตัวลงไปจุ่มดิ
้
ชื่นใจเลย
ผู้ประสบภัย จากทางการเดินป่า
อากาศไม่ค่อยดี ร้อนอ่ะแม่น้ำมันก็เย็น เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงกินได้
โอ้โอ้ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ยุงยุงป่ายุงป่า โคตรเย็นอ่ะกูโดนแล้ว ตัวเบลอนั่งนั่งเพื่อนนั่งนั่งจ๋อจ๋อ
เออ
เอาขาลงน้ำเต็มเลยไอ้เหี้ยยุงกัด
ดูดิ ว่า
นั่งตาเครียดจังเลยเนี่ยวันนี้นี่
เฮ้ยฝั่งนู้นก็มีนะน้ำนิ่งอ่ะ
ไม่เอาไม่เย็น
น้ำนุ่มน้ำน้ำนุ่ม
น้ำนุ่ม
น้ำนุ่ม พี่ออกเรือได้ยังอะ
เออ
เย็นวะเย็นวะบอกเลยว่าไหนกี่ตีมันไปแล้ว
เออเออเออ
ร้อนหน้าไหมหน้ากันหลัง เป็นไงครับมคาราหลุดเลยนะครับผม
เออดิ ไอ้สัตว์ไอ้มุกกระเป๋าอยู่ไหน
เอา
แจ๋ว
กระเป๋าอยู่นู่น
ชิบหายแล้วก็อยากได้อยู่
เป่าเป่าออกเป่าออก
อ่ะที่ดูดีๆอ่ะ
ไม่น่าขึ้นไปแห้งค่อยไปเปิด
ไอ้มาไปไล่
เป่าออก
ไปยังอ่ะไปยัง
ถามเพื่อนดิ
ไปครับ
ไปกันเลย อ่ะ
ลื่นนะระวัง
ค่าอะไรอ่ะ ค่าอะไรของมันวะน่ะลงการลงกู ขากูไม่ค่อยดีนะตอนเนี้ย
เออ มึงไม่ถามหรอกนะ
โอ้โหแล้ว
โอ้โห
น้ำก็ขุ่นเลยไปยังไงต่อดีกับเรา หนุนจะต้องรุ่นหน่อย
เอากูจะอยู่นิ่งๆของกูตรงนี้นี่แหละ
ไม่ต้องเดินไกล
อืม เออ
อ่า หน้ามีปลามาตอดนะเฮีย
เราจะหาที่สงบสงบนั่งกัน เฮ้ย วู้ฮู้ฮู้
ขายอะโวคาโดต่อ ตรงนี้คือดี
ขายอะโวคาโดอ่ะพี่เดี๋ยวไง
เย็นกว่าเมื่อกี้ดูลำแรกที่เขาไปก่อนเลย
ต่อยาว
เย็นหัวไปเพื่อน
โอ้โหเย็นอ่ะ
ออกก่อนเลยเนี่ย
ตอนนี้เรารอขึ้น ว่าแพเรากำลังสูบอยู่นะเรือเรือเรากำลังสูบอยู่ แต่ว่าของเพื่อนเราอ่ะต้องไปก่อนไปแล้ว แล้วดูดิคือแบบ ทุกคนดู บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในน้อง
เดี๋ยวเจอพี่เดี๋ยวเจอเจอ
เดี๋ยวทำไมนั่งกลางอ่ะ
ไม่ต้องพายด้วยพี่
เอายังครับ เอาจับเชือกไปครับ โอโประวังร่วงนะพี่
โอ้
เขาบอกให้จับเชือกแล้วเอ็นหากัน
โอ้โห ทำไมลมข้างล่ะ โอ้ โอ้แล้วดูดิโอ้
มึงเนี่ยต้องมาอยู่ข้างหน้า
อ้าว โอ้ โอ้
ตายตาย
อันนี้กลัวจริง
ยังไม่กลัว แกล้งเงี้ยแสดงอยู่
ตายแล้วเรานั่ง
โอ้
ไม่เอาลงนะ
ว้าว ว้าว เอ้ยเสียวอยู่เสียวอยู่
ไม่น้ำทางลื่น
<laughs>
เดินหน้า กูเหี้ยโดนเข่าไปหนึ่งดอก
เสียวอยู่นะ เสียวไหมครับ
เดี๋ยว
ดูดิ คนดูดิโอ้โห
โอ้
โอ้
ด้านหน้าโดนน้ำเต็มเต็ม
โหดูน้ำ ตูม อ่าเข้าสู่ทางสงบ เส้นทางสงบ
แล้วลอกแรก
เดี๋ยวเราไปกันต่อ โอ้ โห
อุ้ยอุ้ยอ้วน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 กูรู้แล้ว
โอ้โห โอ้ โหดจริงเปียกครับ โดนซัดเข้าที่หน้าเต็มๆอ่ะ เออ
เริ่มพายกันแล้ว
ชื่นใจไปเดี๋ยวเราพายกันก่อน จูเนียร์กำแน่นเลยเหรอ
สองข้างเลยนะ อ้วนจับเชือก
เราเราไม่ได้
โอ
จับ้เชือกยัง
ดูดู เส้นทางตรงนี้ ว้าว
อันนั้นคือบัตร
ยังโหด
เอา
ระวังต้นไม้นะครับระวังหัว
โอ้
ระวังหัว อ่าน้ำนิ่ง
มาเดี๋ยวผมพายให้ครับ
พายลึกๆแล้วอย่าไปพาย น้ำ ก็เห็นมึงพายอยู่กูก็เลยไม่พาย
มันชิวอะพี่
พบแรงงานเถื่อนกินกินแรงเพื่อนครับ
เพราะทีครับอภิสิทธิ์คนตัวใหญ่อะ <laughs> คนตัวใหญ่ได้อภิสิทธิ์พิเศษนะ
เรากำลังล่องไปเรื่อยๆแล้วดูลำหลังดิ ดูลำหลัง คือวิดไว้วิดไว้เสียงดังมาก
โอ้ย กระจอกมากเลยลำหลังเราไม่ได้
ลำหลังแบบ ข้างหลังคือเสียงดังหนวกหูมากธรรมชาติเขาเงียบอะทุกคนแต่ว่าข้างหลังเขาแบบป่วนธรรมชาติสุดๆเฮ้ยเงียบๆเว้ย ต้องเราต้องกำลัง
จะแซงเราป่ะนะ
มีความพยายามอะ เห็นเปล่าไม่รู้
ข้างหน้ามีแกงสไลเดอร์ให้ลง
หลุด คิว ซี
อ๋อ
ชูชีพหลุด คิว ซี ทุกคน
ข้างหน้ามีแก่งแล้วพี่
เอาตรงปะทำงานกูก็ว่ากูยกของหนักและอีเหี้ยมาพายเรือกล้ามกูขึ้นหนักกว่าเดิม
ไปจูเนียร์ลงเล่นน้ำ
เอาพี่ข้างหน้าลงเล่นน้ำแล้ว
ลงลงซ้ายมือนะครับจับเชือก
เอาละได้เวลาส่ง เอาอะไรเนี่ย ทีมเขาแต่ตัวเองเป็นผู้ประสบภัย
จะลงไหม
ไม่ลง
มีลงเองไหมครับ
ไม่ลง
ไม่ลงไหมครับ
ไม่ลงครับ
กลัว
ระวังนะ
ไม่ลง
ทำไมหมวกมันหลวมจังวะ
ดึงแน่น
ยี่ขึ้นมาหนาวอ่ะ นี่ขึ้นขึ้นดีป่ะ เอาอ่ะ
แล้วตอนขึ้นมันจะขึ้นไงวะ
พี่ขึ้นไงอ่ะ
หันหลังเดี๋ยวเขาดึงก็ได้
พี่ขึ้นขึ้นไง
ขึ้นทำไม
ไม่ไอ้นี่
ขึ้นไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไม่ทันแล้วนะ
นี่หนาว
ได้แล้ว
มันก็เกาะไว้แล้วไปกับ
เกาะไว้ ไปขึ้นอีกทีสองกิโล
โหหนาว
ต้องยกขาขึ้นไปครับยกขาขึ้น
ยกขายกขา
เฮ้ยโง่วะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
ขากูนี่มันหัก
เดี๋ยวเวลานั้นนี่ครับเพื่อนยกขึ้นเรานำอะไรอยู่ ยกขาขึ้นได้ด้วยครับยกขาขึ้นได้เลย
มีตัวอะไรไม่รู้เกาะเรือเรา นี่มันคือตัวอะไร
ลงหมดนะ
เฮ้ยน่าสนุกว่ะพรุ่งนี้กูน่าจะลง
ก็ลงไปสิเนี่ย
ลงไม่ทันแล้ว
ลงไปเลยเนี่ยเกาะข้างๆเนี่ย
ไม่เอา
กับเรือ
ไม่เอา
ให้กูหยิบลง
ไม่เอา ไม่เอา
ไกลแล้วพี่ไกล
มึงมึงดูให้กูลงดูสภาพไอ้หมายังขึ้นไม่ได้เลย
หนาวเลยเรื่องลง
ไอ้มุกกูมาแล้วกูมาเร็วด้วย
ไอ้มุกเร็วๆ แซงมึงต้องแซง
อย่าเยี่ยมบอกนะ
อย่าไปไปส่งมาดิ ไอ้มุกไปไปไป เออโอเคเลยมึงก็มาบัดที่กูนี่เนาะพี่เบนเนี่ยมันไปจริงๆเออกูอยู่ได้แล้วกูอยู่ได้แล้วกูอยู่ได้แล้วตอนนี้กูอยู่ได้แล้ว ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
เออไหนว่ามึงจะขึ้น
เตะหัว
จอยเป็นไอ้จอยเป็นไงบ้างวะเพื่อน
ตบหัวแต่ละคนได้ปะเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยแล้วมึง
โอ้โหชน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 
เรือจะชนกู ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย เมื่อกี้เมื่อกี้กูกับ
หัวแต่ละคนหน้าตบจังเลย
นี่อยู่ตรงกลางเขาบอกมา เหนื่อย
ว้า
เอออย่าเพิ่งเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งตีนะ
ไอ้เหี้ยเหนื่อยไอ้เหี้ยออกกำลังกายเพื่ออะไรวะมึงอะ
โอ้
ถึงยังดูหรือยัง
อืม
ไม่เป็นไรหรอกพี่
มันน่ะคิดอย่างนั้นให้มันได้มากกว่าว่า
ลำนี้ไม่มีเสียงอยู่แล้ว
ไกลเลยอ่ะ เหมือนที่เราจุดเริ่มต้นอะ